สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเทรดตามซิ่งวิ่งตามโครงสร้างนะฮะโอเคเรามาดูกันนะครับผมในส่วนของ USD นะครับผมแนวโน้มปานกลางนะครับก็ ออกมาดีนะครับผมธนาคาร กลางได้ปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะครับผมแล้วก็แต่ก็ยังมีแผนนะครับในการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยอีกนะฮะแล้วก็ตัวเลข Non-Farm นะแข็งแกร่งนะครับเงินเฟ้อยังคงอ่อนแอนะครับผมก็ในระยะกลางนะครับของ US ดอลลาร์นะครับก็ยังมีมุมมองบวกนะฮะต่อมาครับผม แคนาดานะครับผมมีแนวโน้มปานกลางนะฮะธนาคารกลางนะฮะก็ปรับอัตราดอกเบี้ยไว้เท่าเดิมนะครับข้อมูลรายงานไม่เลวนะครับแต่ราคาน้ำมันครับร่วงลงอย่างรวดเร็วโอเคต่อมาครับผมมาดูกันต่อที่ตัว AUD นะครับ AUD เนี่ยนะครับธนาคารกลางนะครับสร้างความประหลาดใจด้วยการขึ้นอัตราดอกเบี้ย อีก 0.25% นะครับเตือนว่าจะมีการขึ้นอีกครั้งนะครับแต่ว่าตัวเลข ทางเศรษฐกิจเนี่ยออกมาไม่ค่อยดีนัก นะครับ ต่อมาครับ NZD นะครับผมข้อมูลทางปัจจัยพื้นฐานนะครับก็ออกมาแย่นะครับ คือทางรัฐนะครับผมเขาคาดการณ์ว่าเศรษฐกิจของนิวซีแลนด์นะครับจะมีการหดตัวโอเคต่อมาครับ GBP นะครับหรือว่าเงินพาวนะครับตลาดนะครับผมผิดหวังกับการขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะครับครั้งล่าสุดนะครับผมการขึ้นอัตราดอกเบี้ยเนี่ยก็ทำให้ตัวค่าเงินครับออกมาดีนะครับหรือว่าค่าเงินออกมาแข็งค่ามากขึ้นต่อมาครับผม EUR นะครับผมก็มีแนวโน้มปานกลางซึ่งธนาคารกลางนะครับผมได้ขึ้นอัตราดอกเบี้ยไปแล้วประมาณ 0.25% นะครับ และส่งสัญญาณว่าจะขึ้นอีกนะครับแต่ตัวเลขทางเศรษฐกิจนะครับยังคงอ่อนแอ CHF นะครับผมก็คือเป็นตัวสวิสแฟรงค์นะครับตรงนี้ตัวเลขทางเศรษฐกิจนะครับอ่อนแอลงนะครับแต่ธนาคารกลางนะครับพูดถึงการขึ้นอัตราดอกเบี้ยอีกครั้งนะครับก็เลยทำให้เป็นผลบวกนะครับต่อค่าเงินสวิสแฟรงค์นั่นเองต่อมาครับ JPY นะครับผมมีแนวโน้มปานกลางนะครับธนาคารกลางนะครับผมได้คงอัตราดอกเบี้ยไว้เท่าเดิมนะครับแล้วก็ค่าเงิน JPY มีการซื้อขาย ตามสถานะตลาดอันนี้ก็เป็นปัจจัยพื้นฐานนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าแต่ละคู่เป็นยังไงกันบ้างนะครับอย่างแรกเลยนะครับผมเรามาดูในส่วนของตัวทองคำกันนิดหนึ่งนะทองคำนะครับผมราคา มีการปรับตัวขึ้นมานะครับผมแต่ก็ยังปิดเหนือโซนของ4ชั่วโมงตรงนี้ไม่ได้ นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นตัว4ชั่วโมงนะครับก็มีมุมมองเป็นลบอยู่นะครับผมด้วยความที่ตอนเนี้ย ตัว Indicator RSI นะครับมีการทำ Oversold ลงมานะครับทั้งนี้ทั้งนั้นตอนนี้ก็ยังอยู่ในโซนของ4ชั่วโมงในโซนของ1ชั่วโมงนะครับผมก็ มีมุมมองเป็นบวกมากขึ้นนะครับผมเพราะว่าอะไรเพราะว่าตรงเนี้ยราคามีการปรับตัวเป็นขาขึ้นขึ้นมาแล้วก็ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ตอนนี้ก็ยังติดอยู่ที่ โซนของ4ชั่วโมงนะครับถ้าไม่ตอนนี้ครับจากมุมมองบวกนะครับผมของตัว1ชั่วโมงนะครับกลายเป็นลบนะครับผมเพราะว่ามี นี่มา supply นะครับของ 240 มา control นั่นเองนะครับ โอเคนะตอนนี้ครับผมก็ยังรอพฤติกรรมของมันนะครับผมในการเข้าเทรด ใน 15 นาทีนะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่มีอะไรที่เป็นนัยสำคัญที่จะเข้าเทรดเลย นะครับทองคำเดี๋ยวตอนนี้ก็ยังรออยู่นะครับตัวทองคำตอนนี้ แล้วก็โซนตรงเนี้ยโซนทั้งหมดเนี่ยก็จะเกิดจากข่าวนะซึ่งโซนที่เกิดจากข่าวก็จะไม่ค่อยแข็งแรงนักนะครับสำหรับ สายโครงสร้าง เมื่อวันศุกร์ที่แล้วนะจะเห็นได้ว่าราคานะมันพุ่งขึ้นมานะแล้วก็ติดโซน นี้นะครับซึ่งเป็นโซนของ 1 ชั่วโมง นะครับแล้วก็ปรับตัวร่วงลงไป ทั้งนี้ทั้งนั้นครับตรงนี้จะเป็นจุดของ harmonic ด้วยนะครับผม นี่ก็จะเป็น รูปแบบนี้นะครับ เป็น harmonic รูปหนึ่งนะครับผมก็คือเป็นตัว bat นั่นเอง นะครับ ต่อมาครับ เรามาดูกันที่ EURUSD นะครับ EURUSD นะครับผมมาดูที่ 4 ชั่วโมง 4 ชั่วโมงนะครับผมราคาเป็นขึ้น 1 2 นะครับ 3กำลังจะขึ้นมา 4 นะครับ พอขึ้นมา 4 ตรงนี้นะครับ ก็จะมี ABC ตรงนี้นะครับผมที่เป็นซิกแซกให้เราได้เข้าเทรดที่ตรงจุดนี้นะฮะ ก็ ราคานะครับผมก็จะอยู่ที่ประมาณ 1.0837 นะครับ 1.0837 โอเค ตามนี้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็น EUR USD ต่อมาครับผม NZD USD นะครับผมก่อนในนี้ก็จะมีตัวจุดนี้นะครับที่ราคา มีการปรับตัวลงมาเป็นอะไรครับ เป็น 1 2 ใช่ไหมครับ แล้วก็ลงมา 3 4 แล้วก็ลงมา 5 ตรงนี้นะครับ และยังไงต่อนะครับ ราคามีการปรับตัวขึ้นมานะครับ เป็น A ตรงนี้นะครับ เป็น A ตรงนี้ นะครับผม แล้วก็ลงมาเป็น B ตรงนี้ นะครับ แล้วก็ขึ้นมาเป็น C ตรงนี้นะครับ เข้าเทรดที่ตรงนี้นะครับผม แล้วก็ราคาก็มีการปรับตัวลงมาแล้วนะครับผม ตอนนั้นมีข่าว กำลังจะมีข่าวด้วย นะครับผมที่โซนนี้ ก็กำลังจะมาถึง TP แล้วนะครับ ก็ ถ้าใครได้ของตรงนี้มานะครับ ก็ยินดีด้วยกับกำไร นะฮะ ต่อมาครับผมมาดูกันที่ UCAD นะครับ หรือว่า USD แคนาดานะครับ USD แคนาดานะครับผมก็จะมีที่จุดนี้นะครับที่ราคาเป็นQM Index นะครับ ที่จุดนี้นะครับประมาณ 61.8% นะครับ ถ้าเราตีฟิโบขึ้นไปนะครับ นี่เราได้จุดเข้านะครับที่ประมาณ 61.8%พอดิบพอดี แล้วราคาก็มีการปรับตัวพุ่งขึ้นมานะครับณตอนนี้ล่าสุดนะฮะใช้โซนที่เกิดจากข่าวนะครับ ก็จะสามารถเข้าเทรดตรงนี้ได้นะครับ ด้วยความที่4 ชั่วโมงนะครับ มัน control ขึ้นไป นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตลบตรงนี้ทิ้งนะครับ ก็จะเป็นจุดนี้นะครับผมในการที่จะเข้าเทรด ของ 15M ตอนนี้ล่าสุดนะครับผมด้วยความที่ตัว 1H นะครับ control ขึ้นไปนะครับ แล้วก็เจอโอ้โอเค พอดีมันเจอกับโซนของ 1S ผลักลงมาด้วยนะครับ หรือว่า 60M ผลักลงมานะครับผมตรงนี้ถ้าในส่วนของตัว 15M นะครับผมไม่ได้มีการทำ over ตอนที่ราคามันขึ้นไปนะครับ ก็ไม่ปลอดภัยแล้วนะครับในการที่เข้าเทรดเดี๋ยวขออนุญาตดูนิดหนึ่งนะครับว่ามีการทำ over ไหมนะครับวิเคราะห์กันหน้างานเลย โอเคสรุปว่าตรงนี้นะครับไม่มีการทำ over มีความเสี่ยงนะครับผมในการที่จะเทรด harmonic รูปแบบนี้นะฮะก็หรือว่าถ้าใครจะเข้านะก็ลดความเสี่ยงนะครับผมนะตรงนี้ โอเค อันนี้เป็น UCAD นะครับผมล่าสุดนะครับตอนแรกเกือบจะได้เข้าเทรดแล้วแต่ว่า UJ นะครับผมมีการปรับตัวลงมานะที่ 4 ชั่วโมงนะมีจุดนี้นะครับ ราคานะครับผมลงมาเป็น A ราคาลงมานะครับเป็น A นะครับ แล้วก็เป็น B นะครับ ลงมาที่ C แล้วก็สะดุ้งลงมาสะดุ้งขึ้นไปนะครับ สวยๆเลยนะครับตรงนี้ แล้วก็ isolate time frame นะครับผมไปที่ 1 ชั่วโมงนะครับ เราได้โซนนี้ในการเข้าเทรด ราคาก็มาปลายไส้เลยนะครับ แล้วก็มีการสะดุ้งขึ้นมานะต่อมาครับผม EA นะครับผม EA ก็โอ้โหราคามาไม่ถึงนะครับ ขาดไปนิดเดียวนะครับ จะไปให้หน่อย จะไปให้เราอีกหน่อยกันหนึ่งก็ไม่ได้ <laughs> นะครับผมเป็น harmonic นะครับตัวนี้ ล่าสุดมีอะไรบ้างนะครับ harmonic ตรงนี้ได้ไหมของ 4 ชั่วโมง 4 ชั่วโมงตอนนี้นะครับผมมีมุมมองขาลงนะครับ มีมุมมองขาลงนี่ใน 4 ชั่วโมงนะครับ ล่าสุดมีมุมมองขาลงนะครับ เราก็จะไม่เข้าเทรด buy สวน ก็ยังไม่มีจุดในการที่จะเข้านะครับผมสำหรับ 4 ชั่วโมง ใน 1 ชั่วโมงตรงนี้มีอะไรไหมนะครับก็จะมีตรงนี้นะครับ ล่าสุดที่ราคามันสะดุ้งลงมานะครับเป็นตัว harmonic เล็กๆสะดุ้งลงมานิดหนึ่งนะฮะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นผมเชื่อว่า profit margin ไม่น่าจะพอนะครับ หรือว่าระยะการทำรันกำไรนะไม่น่าจะพอ ก็เลยไม่ได้พิจารณาครับในการเข้าเทรด ต่อมาครับผมมาดูที่ 4 EURNZD นะครับผม ก็เดี๋ยวจะมีตรงนี้นะครับ ที่เป็นจุดที่น่าสนใจในการที่จะเข้าเทรดนะครับ เดี๋ยวมาดูที่ day กันนิดหนึ่งโอเค ด้วยความที่ตรงนี้นะครับมีการทำ divergence นะของ day นะครับ ก็ไม่ปลอดภัยในการที่จะเทรด sell ลงมานะครับผม ถึงแม้ว่าจะมีโซนของ 4 ชั่วโมงตรงนี้นะครับ ก็ไม่ปลอดภัยในการที่จะเข้าเทรด sell นะครับผม โอเค อันนี้ก็จะมี เทรดไอเดียนี้นะครับ ก็ไม่ปลอดภัยแล้วนะครับ ตอนแรกก็รอเข้าเทรดอยู่ <laughs> โอเค ต่อมาครับ EJ นะครับผมสำหรับ EJ ตัวนี้ก็มีจุดนี้นะครับผมในการที่จะรอเข้าเทรดนะครับ ตรงนี้มีการทำ divergence ไหมมีการทำ divergence น้อยๆนะฮะ ก็ตรงนี้ก็อาจจะไม่ปลอดภัยแล้วนะครับ ในการที่จะเข้าเทรด ลงมานะครับ เนี่ยบางทีเราก็ต้องมาอัปเดตกราฟหน้างาน นะครับผม มีการอัปเดตกราฟหน้างานนะครับแล้วฉะนั้นตอนนี้ครับผมในมุมมองของ 4 ชั่วโมง มีมุมมองที่เป็น bearish หรือว่ามีมุมมองลบแล้วนะครับ เนื่องจากว่ามี supply control นะครับผม แล้วก็มี การทำ divergence ด้วยนะครับของ 4 ชั่วโมง นะฮะ โอเค อันนี้ก็ถ้าราคามันยังไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ตรงนี้ก็ไม่ปลอดภัยในการที่จะเข้าเทรด อันนี้ก็เดี๋ยวเอาไว้ก่อนนะครับผม แต่ตอนแรกที่เราเข้าเทรดนะครับ ราคามาถึงจุดของ 4 ชั่วโมง โอเค อันนี้ก็มีการอัปเดตหน้างานนะครับ ต่อมาครับผมมาดูที่ GN นะครับ GN ก็จะมีที่จุดนี้นะครับ ที่น่าสนใจในการที่จะเข้าเทรด นะครับผม OVS ตัวนี้ล่าสุดนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตไปดูใน Day นิดหนึ่ง ใน Day มีการปรับตัวลงมานะครับ ใน 4 ชั่วโมง นะครับ ใน 4 ชั่วโมงก็จะมีจุด นี้นะครับผม ซึ่งต้องรอการ confirm ด้วยนะครับ ทั้งจุดนี้นะครับ ระดับราคานะครับผมก็จะอยู่ที่ประมาณ 1.9870 นะครับ 1.9870 นั่นเองนะครับผมเอามา CAD เยนสำหรับตัว CAD เยนนะครับ ตอนแรกเหมือนมีคู่เข้าเทรดนะเราเข้า buy นะแต่ว่าตอนนี้ไม่มีแล้วนะตอนนี้ไม่มีแล้ว ราคา ทะลุกรอบของ supply ของ week นะครับผมไปหมดเลย ล่าสุดนะครับก็จะมีตรงจุดนี้นะครับที่น่าสนใจของ day ตัว demand ของ day ตรงนี้นะครับก็ต้องรอการ confirm ด้วย นะครับระดับราคาก็ได้อยู่ประมาณนี่นะครับ 101.199 นะครับ 101.199 รอการ confirm CAD เยนนะครับ buy ขา buy นะครับของ day นะครับผมแล้วก็เป็นจุดที่มีโซนแล้วก็มี throwback เป็นโซนนะครับผมบวก throwback ต่อมาครับผมมาดูกันต่อนะครับ ใน 60M ตอนแรกเหมือนมี สัญญาณเข้าเทรด นะครับอ๋อเป็น harmonic นะครับเป็น harmonic ของ 60M หรือเปล่า เดี๋ยวขออนุญาตดูนิดนึงอาจจะเป็นตัว harmonic ตรงนี้นะครับผมของ 60M เดี๋ยวรอการสร้าง pattern เพิ่มเติมนะครับผมในการที่จะเข้าเทรด ตรงนี้ โอเคประมาณนี้นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นเดี๋ยวรอ รอราคานะมันสร้างเป็นโครงสร้างนิดหนึ่งต่อมาครับผมมาดูกันต่อนะ GE นะครับผมราคา มีการปรับตัวลงมานะครับเจอโซนนี้นะครับแล้วก็สะดุ้งขึ้นมานะครับเป็นโซนของ demand ต่อมา NASDAQ นะครับ NASDAQ ก็จะรอที่ตรงนี้นะครับทั้งนี้ทั้งรอ การทำตัว นี่กันด้วยนะครับรอการทำตัว corrective ลงมานะครับผมไม่ว่าจะเป็นตัว zigzag นะครับผมหรือว่าตัว expected flat นะครับในการเข้าเทรด โอเคไหมครับ ก็จะมีจุดนี้จุดหนึ่งนะครับแล้วก็จุดข้างล่างอีกจุดหนึ่งนะครับ โซนที่จะเข้าเทรดสวยๆนะครับผมก็จะเป็นโซนข้างล่างเลย นะครับโซนนี้อาจจะไม่ค่อยสวยนักโซน 60M นะครับก็อาจจะไม่ค่อยสวยนัก ก็เป็นโซนนี้นะครับที่จะรอเข้าเทรดแล้วก็อีกโซนหนึ่งก็จะเป็นโซนตรงนี้ โอเคประมาณนี้นะครับสำหรับแต่ละคู่แต่ละคู่ในวันนี้นะฮะแล้วก็ส่วนใหญ่ผมก็จะมี การไลฟ์นะครับในวันพุธนะครับแล้วก็วันศุกร์นะครับผมถ้าไม่ติดอะไรเดี๋ยวก็จะมาอัปเดตให้นะครับในแต่ละคู่แต่ละคู่นะครับแต่ในกลุ่มนักเรียนนะครับผมก็จะมีการส่งเหมือนเป็นการส่งสัญญาณนะครับแล้วก็มอนิเตอร์แผนให้ด้วยนะครับถ้าใครสนใจนะครับก็สามารถเข้ามาจอยกับเราได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมซิ่ง Bravo ครับทำเรื่องเทรดให้เป็นเรื่องง่ายและสนุกสวัสดีครับ